ไปต่อที่ที่ที่เรื่องนี้นะ
ครับ
ที่เรื่องนี้นะคะ สาวทอมคนหนึ่งชื่อมิ้นท์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เธอบอกว่าเธอไปเจอกับโบที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง แล้วทีนี้เนี่ยก็ได้เปรยๆคุยๆกันว่าอยากได้รถมือสองสักคันหนึ่งปรากฏโบแนะนำให้รู้จักเอหลังจากนั้นเอเอารถมาขายให้ ห้าแสนกว่าบาทจ่ายเงินไปเสร็จสรรพปรากฏโดนปล้นเลย หลังจากจ่ายเงินได้รถปุ๊บโดนปล้นปั๊บแบบนี้เลยนะคะ ตั้งข้อสังเกตว่านี่โดนนกต่อหรือเปล่านะคะ คุณมิ้นท์ค่ะนำหลักฐานโพสต์สลิปโอนเงินและก็คลิปวิดีโอ ตอนถูกดักปล้นรถเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจปากคลองรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะคะ โดยเล่าให้ฟังบอกว่าจ่ายเงินไป ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท โอนเงินเสร็จก็ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ปล้นรถทันทีเลยนะคะ เหตุการณ์ตรงนี้เล่าให้ฟังอย่างที่บอกก็คือเริ่มมาจากรู้จักกับโบก่อนอายุ ยี่สิบห้า ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง แล้วพอคุยกันเรื่องว่าอยากได้รถโบก็ไปแนะนำให้รู้จักกับเออายุ สี่สิบ ปี เอกำลังจะขายรถ โตโยต้า Fortuner อยู่พอดี เลยนัดให้ไปดูตกลงขายกัน ห้าแสนห้าหมื่น บาท ตอนนั้นมัดจำไป สองพัน หลังจากนั้นก็ลักษณะโดนเร่งรัด บอกว่าจะซื้อไหม เพราะว่าเนี่ยมีคนจะซื้ออยู่นะ มีคนรอต่อคิวอยู่นะ ถ้าพี่ไม่เอาจะได้ไปขายให้คนอื่น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าอ่ะสุดท้าย นัดเจอกัน สี่ห้า ทุ่มไปพบกับทั้งเอทั้งโบ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถคันที่จะขาย พอตรวจสอบรถตกลงราคาพอใจเสร็จสรรพปั๊บก็โอนเงินให้ โอนเงินเสร็จปรากฏมีผู้ชายฉกรรจ์สี่คนขับรถยนต์อีซูซุมาอีกคันหนึ่งมาจอดขนาบข้างขวา แล้วผู้ชายสามคนลงจากรถมาหนึ่งในนั้นมีปืนเหน็บอยู่ที่เอวด้วย มาข่มขู่เธอเลยต้องหนีหนีให้ห่างจากรถมาแล้วหลังจากนั้นทั้งหมด ก็ขึ้นรถที่เธอเพิ่งซื้อหมาดๆเนี่ยขี่หลบหนีไปเลย ขับหลบหนีไปเลยนะคะ อ่ะลองฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ คุณมิ้นค่ะ
อ่า ยังไม่ได้คุย อะไร เลย ก็คือเขายื่นไอ้นี่มาให้สแกน เรา ด้วยความที่ว่าเราเห็นรถสภาพตอนเช้าแล้วมันโอเคเนาะ ก็เห็นเขาคุยดีคุยอะไรด้วย เราก็เลยสแกน คิว อาร์โค้ด เสร็จ อ่า โอนไปปุ๊บ สักพักหนึ่งยังไม่ถึง ยังไม่ถึงนาทีมั้ง สอง นาทีเนี่ย สักพักหนึ่งก็คือเห็นละ เห็นอีกคนนึงวิ่งลงมา ผู้ชายตัวที่ตัวเล็กๆ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ย เขาก็ชักปืนออกมา นาทีนั้นน่ะเราตกใจไง เรา เรา เราก็ตกใจอะไรเงี้ย อ่า พอไอ้นี่เสร็จ เราก็ยืนสตันน้อง น้องที่มาด้วยกันก็ยืนสตันอยู่ แล้วมันก็ขับรถออกไปเลย อ่า
เนี่ยแล้วพยายามจะโทรหาโบนะ คนแรกที่เจอที่สถานบันเทิงอะนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ปรากฏว่าโบไม่รับสายแล้วนะคะ ก็เลยมาแจ้งความดำเนินคดีนะ ตำรวจเนี่ยตรวจสอบประวัติของกลุ่มผู้ก่อเหตุพบว่าทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นข่าวแล้วนะคะ เคสล่าสุดผู้เสียหายคนไหนที่เคยถูกกลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงลักษณะแบบนี้ไปแจ้งความได้ที่โรงพักปากคลองรังสิตค่ะ